ประมาณว่า
มาแล้วเนาะ
ประมาณ11โมงแล้วมา
มันเป็นตลาดบ่หรือใดๆวะ
เป็นตลาดขายตามตลาด
โอ้ประมาณขายตามตลาด
ซึ่งว่าตลาดนั้นช่วงตลาดเช้าเด้เขาขายตลาดตลาดเช้าแบบว่าเขาตั้งห้านทางนี้ห้านเขาทางพุ่นแล้วเขาห้านทางนี้แล้วก็ตั้งคันว่าคันเขาบ่ได้ชื่อแล้วก็มีแต่จับธงหน่อไม้แล้วก็เลาะขายอีก
อืมบัดนี้ฮะเขาเจ้าใช้ภาษาญี่ปุ่นน่ะภาษาหยัง
ภาษาลาวนี่
เท่าใดเท่าใดจังซี่บ่
โดย
บ่ว่ามัวมั่งมัวมั่ง
อืม
ฮะ
ภาษาลาวในภาษาเวียดแน่เมียเป็นภาษาเวียด
เว้าภาษาเวียดว่ามัวมั่งมัวมั่ง
เอ้า เจ้าภาษาเวียดเป็นบ่
บ่เป็นก็เป็นหน่อยเดียว
เป็นเป็นหน่อยหนึง
มั่วมั่งนี่แปลว่าหยัง
ซื้อหน่อไม้
ซื้อหน่อไม้
ซื้อซอยแน่หน่อไม้
เออ มั่วมั่งมั่วมั่งบ่
โดย
เออ เจ้าก็เบ้าเอิ้นอยู่ไปเฮาน่ะเอิ้นบ่
โดยว่ามัวมั่งจิเอ้ยมัวมั่ง
เออว่าเจ้าเว้าภาษาเวียดเป็น
แต่ค่อย แต่ค่อยเวียดถามมื้อนั้นว่า คือแบบคนลาวว่ามันว่าเท่าไหร่หน่อไม้เนี่ยข้อยว่าบ่ฮู้ถามเมียเอามาจากก่อนของแบบนั้น <laughs> ข้อยบ่ฮู้
กล่าวสบายดีนะบ่นะสาวพ่อลุงแม่ป้าเบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเนาะมาจอบเพิ่นนางนี่พี่น้องเอ้ยคือว่าไปหาหน่อไม้บ่พี่น้องเอ้ยเนาะได้ข่าวดีอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะได้ข่าวดีอีกแล้วใช่แล้วเอ้ยไปใช่แล้วห่วยเฮ็ดหยังเด้อนี่
เมื่อไปหาหน่อไม้
ได้บ่
ได้
อืมเบิ่งเสือเราใส่นะเสือแขนยาวอาจจะบ่มีเสือแขนยาวหลายโตบ่
โดย
เออใส่แต่เสือนี่อ่ะๆนี่ไม่ใช่เสือข้อเสือนี่ โอ้ยังเปื่อนยังมุมแม่มอยู่ดูได้คนดูของแท้ได้นี่พี่น้องอ่ะสบายดีพี่
โดยสบายด
สบายดีแจ้งอยู่บ่เออมายืนชิวแถวอืมไอ้ไอ้ใช่เลยพอพี่
ี แต่พูดละเท
อืมยิ้มไปเปื่อยเขาสิเฮ็ดเฮือนน้องใดเนาะอ้ายเพิ่นก็ไปซอยเวียกพี่น้องเอ้ยซอยเวียกบัดที่อันน้องใดก็เราก็ต้องมาซอยเวียกคือกันผัวเราก็ต้องมาซอยเวียกคือกัน ไม่นะยังบ่มาฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งเบิ่งเช็กเบิ่งก่อน
โดย
ยังยังบ่ส่งมาบอกอยู่ว่าฝนตก
เพื่อเสียจะหอเทจอกลับได้เท
ฮะ
ว่ายานมาครบ
ซื้อจั่งใดซื้อ
อัน เอออ้ายๆประมาณฝนเซาตกบ่เพิ่นจั่งมาส่งใหม่นี่ อ่า เดี๋ยวโทรถามเพิ่นแล้วส่งไปถามเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่แล้วเพิ่นแหละแต่ว่าไม้นี่เราสั่งไว้แล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ไปซอยเวียกเฮือนนั่นบ่
โดย
เมื่อแต่
เออ
มาได้หาหน่อไม้ช่วยเขา
หาหน่อไม้
ได้บ่
ได้
ได้
โอ้ว่าไปเบิ่งหน่อไม้ไปสิเอาไปขายอยู่เวียดบ่
โดย
โดย
อืมเพิ่นเอาหน่อไม้ไปขายอยู่เวียดพี่น้องเอ้ยเนาะมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องป้าได้จักสอบนี่
ชอบ
ซอง
ฮะ
ชอบ
ซองซอง
สองสอบ
โดย
นี่
อืม
หน่อไม้ไปแต่เช้าได้คุณครู
ฮะ
เครื่องในกระเป๋าใน
ไปแต่เช้า
ไปแต่เช้า
โดย
โอ้ ผู้ใดอันนี้แม่ห่างลูกหนึงแม่นบ่
โดย
แม่นคนนี้บ่
โดย
เฮือนเจ้าอยู่ไสเฮือนเจ้า
พุ่นตอนเจ้ามาสัมภาษณ์เราอยู่น้ำพุเราอยู่บ้านนารองงานบ้านหยัง
โอ
บ้านนากองบ้านหยัง
้ มีมี FC ให้ข่อยมามามาเฮือนเราอยู่ เขาบอกว่าไปตามหาให้แน่เขาว่า
โดย
เพิ่นบอกว่าให้ข่อยไปตามหาเฮือนแม่ห่างเนี่ย
โดย
เอออยู่นี่เนาะ
โดย
ข่อยคุ้นๆอยู่โอ้แป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อถามเราก่อนหลังไหนเฮือนเจ้า
โดย อ้าวเติ้งอ่ะ
อยู่ไสอยู่เทิงพุ่นบ่
เออเฮือนหลังนี้โลด
เอ อจะอยู่เฮือนเออหลังตัวนี้
แม่น
โดย
เอาหลังตัวนี้ข่อยเคยไปถ่ายเลยเทื่อหนึงอ๋อเราเว้าข่อยจำได้แล้วข่อยเคยไปถ่ายตะกี้นะแม่เจ้าบ่แล้วอยู่ผู้เฒ่าอยู่เนี่ยเราถามว่าเรามีลูกบ่เราว่ามีเราว่าลูกเราเอาผัวอยู่บ้านยังไงเราว่าแต่ข่อยถามว่าลูกบ่ได้มาบ่บ่ลูกบ่ได้มาดนแล้วเราว่าเจ้านี่เนาะลูกเราเนาะโอ้เออเดี๋ยวจะหน่อยสิไปหาอยู่เฮือนเด้อ <laughs> ข่อยเคยไปแล้วเฮือนหลังนี้นะ
โดย
แต่ว่าเห็นแต่แม่เล่าตะกี้
โดย
อืม
แบบผัวเราปะแล้ว
หัวเล่าปลาเล่า
โดย
โอ้โอ้เดี๋ยวติดตามเบิ่งคลิปต่อไปเด้อพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะเดี๋ยวจะจะไปเฮือนแม่ห่างลูกหนึงลูกเราคือเกี่ยงขาวแท้เนาะ
โดย
อืมเอาเอาเอาบักหล่า
อืม
เสี่ยวไปขายนี่กะว่าอะไรเท่าใดนี่ฮะ
ยังบ่ฮู้
แจ้งอยู่บ่ปองเพื่อนจะอยู่เทิงผมจะอยู่เทิงผม
รออยู่
อืมแจ้งอยู่บ่กะว่าได้เท่าใดนี่
ข้อยบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้เลย
อืม เอาเลยใส่น้องน้องเอารถเมื่อเลยบ่คือจะเอาไปขายได้
โดย
บ่จะหน่อยยังโทรหาใหม่อีก
เจ้านายยังโทรหามาอีก
โดย
โดยเรามาแต่บ้านวานนี้เราเมื่อจอบลูกแล้วมื้อนี้ก็เราขึ้นมาอีก
อืม เอาขึ้นมาอีกบ่
โดย
โดย
อ๋อ
เรามากับผัวเราบ้านลูกเราก็ซ้ำลูกเขานี่เราปะอยู่นำแม่ย่าเรา เราไปเฮ็ดงาน
อืมอืมอืม
นี่เราเมื่อเมื่อจอดนี่
หน่อไม้อีหยังอะน่ะ
หน่อไม้บง
หน่อไม้บง
มีแต่
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะหน่อไม้บงนี่ก็ถือว่า ขายอยู่บ้านเรานี่ก็บ่ค่อยมีคนซื้อเนาะเอาญ้อนแจ้งเนาะ
โดย
มีแต่อยู่ในเวียดเนาะ
ไม่มี
โดย
อืมในเวียดเขาเจ้ามีเงินเขาเจะบ่ค่อยหากันเนาะ
โดย
อ๋ คันผู้ใดอยากซื้อหน่อไม้พี่น้องเนาะหน่อไม้เป็นถุงเนี่ย ติดต่อมาเด้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวข้อยจะให้ชาวบ้านเขาเจ้าเฮ็ดรวบรวมมาข้อยสิรับซื้อแล้วก็ข้อยสิรับขายต่อ เพื่อจะให้และชาวบ้านมีรายได้อาชีพเสริมเนาะหน่อไม้เป็นถุงเป็นถุงผู้ใดอยากได้เนาะติดต่อมาเด้อพี่น้องเนาะผู้ใดที่ว่าอยากเอาไปขายตามร้านเนาะราคาบ่แพงพี่น้อง10 20,000นี่แหละเนาะอ่าติดต่อมาเลยเด้อพี่น้องเนาะทาง LINE แล้วก็ทาง WhatsApp คันว่า <laughs> มีมีตลาดออกแล้ว Billy ก็จะ จะให้เขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าสิได้มีอาชีพจะได้แบบบ่ต้องดิ้นรนไปขายอยู่ไกลนะพี่น้องอันตรายคันสิเว้าก็ขายเบิดนี้ก็ข้อยว่าบ่เกิน200,000ดอกเนาะ
โดย
หักค่านู่นค่านี่ออกเนาะ
โอ้ย สองแสนบ่เกินสองแสน
อืม
คือมื้อนั้นนี่ย่างหัวอีกขมัง
อย่างหัวละคะมั่งบ่
โดย
อืม
ไปมื้ออื่นไปขาย
มื้ออื่นไปมื้อนี้ยัง
มื้อนี้บ่มีรถ
ช่วยเขาก่อน
ช่วยเรือนนำบ่
โดย
อืมประมาณจักโมงมื้ออื่นไปขาย
ไปแต่เช้า
แต่เช้าอะ
แต่เช้าบ่
โดย
อืมแล้วมื้ออื่นน่ะสิได้มาบ้านอยู่บ่ล่ะขายแล้วตอนค่ำบ่จั่งมา
บ่ขาย
ว่า ประมาณว่า 11 โมง
แบบไปแต่เช้าหั้น 11 โมงมา
มันมันโทษเด้อเราเราหนีบไมค์ไมค์อันเออเอาเอาผัวเว้าซะจั่งหนุ่มๆแหน่เออ ประมาณ11โมงบ่
โดยประมาณว่า
มาแล้วเนาะ
ประมาณ11โมงแล้วมา
มันเป็นตลาดบ่หรือแนวใดวะ
เป็นตลาดขายตามตลาด
โอ้ประมาณขายตามตลาด
สมมุติว่าตลาดนั้นตลาดเช้าเด้เขาขายตลาดตลาดเช้าแบบว่าเขาตั้งห้านแถวนี้ห้านเขาทางพุ่นแล้วเขาห้านทางนี้แล้วก็ตั้งคันว่าคันเขาบ่ได้ชื่อแล้วก็มีแต่จับธงหน่อไม้แล้วก็เลาะขายอีก
อืมบัดนี้ฮะเขาเจ้าใช้ภาษาญี่ปุ่นน่ะภาษาหยัง
ภาษาลาวนี่
เท่าใดเท่าใดจั่งซี้บ่
โดย
บ่ว่ามัวมั่งมัวมั่ง
อืม
ฮะ
ภาษาลาวในภาษาเวียดแน่เมียเป็นภาษาเวียด
เว้าภาษาเวียดว่ามัวมั่งมัวมั่ง
เอ้า เจ้าเว้าภาษาเวียดเป็นบ่
บ่เป็นก็เป็นหน่อยเดียว
เป็นเป็นหน่อยหนึง
มั่วมั่งนี่แปลว่าอิหยัง
ซื้อหน่อไม้
ชื่อหน่อไม้
ซื้อซอยแหน่หน่อไม้
เออ มั่วมั่งมั่วมั่งบ่
โดย
เออ เจ้าก็เว้าเอิ้นอยู่ไปหั้นน่ะเอิ้นบ่
โดยว่ามัวมั่งจิเอ้ยมัวมั่ง
เออว่าเจ้าเว้าภาษาเวียดเป็น
แต่ค่อย แต่ค่อยเวียดถามมื้อนั้นว่าคือแบบคนลาวว่ามันว่าเท่าไหร่หน่อไม้เนี่ยข้อยว่าบ่ฮู้ถามเมียเอามาจากก่อนข้อยว่าแบบนั้น <laughs> ข้อยบ่ฮู้ฮู้ภาษาเวียด
เมียไปไสจ้ะตอนน่ะ
เมียไปเลาะขายหน่อไม้
เมียไปเลาะขายหน่อไม้
โดย
อืมถ้าเข้าไปนี่ได้ขายเลยเนาะ
โดย
อืมแสดงว่าคันมีรถนี่แฮ่งแฮ่งแฮ่งได้ได้เงินหลายเด้พี่น้องเออสองกระสอบแล้วไปหาพี่น้องเอ้ยเนาะสองกระสอบนี่ก็ไปเบิดมื้อบ่
ไป
หรือว่าไปฮอดแล้วพันเอาพันเอาแล้วบ่หน่อไม้นี่
อุ้ยหาเอ้ย
หาไปแต่เช้า
ไปแต่เช้า
เคลียร์หาบ่แห้งบ่
เออหาไปแบบหาแถวนั้นแหละ
ไปแต่ไกลค่ำไป
อืมก็แสดงว่าอุดมสมบูรณ์นะพี่น้องคันได้หลายปานนี้เนาะ
โดย
เออ
แบบมันไกลไปแต่เช้ามันไปช่วยละย้านหมดหมู่หาแล้ว
ย้านเขาหาเบิดแล้ว
โดย
อืมอื มโอ้พี่น้องเนาะไม้เรือนเจ้าน่ะถ้าเพิ่นมาส่งอยู่นี่ฮะ
โดย
จักมื้อนี้จักมื้ออื่นจักมื้อใดหากไม้ได้ได้แล้ว
โดย
โดย
มีแต่ว่าถ้าทางเพิ่นเอามาส่งแล้วนี่ไม้ทางเพิ่นก็ได้แล้วแต่ว่ามันยากนำการขนส่งนี่
โดย
โดย
ถ้าเพิ่นอันนั้นเอามาส่งน่ะจั่งใดเพราะว่าถ้าเราแก่มาเองก็บ่ได้มันมามันมีด่านมีหยังมานำทางเดะ
โดย
โดย
แบบด่านบ่อนนั้นบ่อนนี้เราบ่รู้จักเพิ่นเดะ
โดย
เออย้านเพิ่นบ่ให้เอามาจักบ่อนใดอันนั้นเรายังบ่รู้คือกันเลาตอบมาแล้วบ่นี่เอ้ายังบ่ได้ตอบมาซ้ำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคือข้อยนี่ฮะ ตั้งใจนี่อยากให้เลามาส่งน่ะบ่อนเรือนน้องใดนี่เพราะว่าข้อยบอกเลาว่าเรือนเอื้อยน่ะอยู่ทางหลังเรือนน้องใดเด้อข้อยว่า
โดย
ให้เจ้าบอกแม่ไว้ บอกพี่น้องไว้คันเขาไม้มาส่งบัดเนี่ยแม่นของเจ้าคันมาพี่นะ
โดย
อืม
เพราะมันบ่มีของไผแล้วของน้องใดแล้วก็ของเจ้าหมดแล้ว
โดย
อืมแล้วก็ยังมีของน้องปลาอยู่ลุ่มพู้นชาวป่านะเออ
โดย
โดย
แต่ว่าชาวป่าก็น่าจะมาส่งนี่เพราะว่ามาส่งคนละเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อืมวิทย์แล้วเนาะเรือนตัวนี้เนาะ
โดย
เวทแล้ว
อืม
เวทแล้ว
เขาผูกแขนมื้อนี้
มื้อนี้เขาผูกแขน
เขาบอกว่าให้ผู้แค้นน่ะไปเด้อ
ผูกแขนไปแล้วก่อ
มาให้ผู้แค้นนี่
เขาบอกให้ผูกแขน
แต่ว่า
ข้อยให้เรา10,000ผูกแขน
ผูกแขนไปแล้ววะ
เอากันแล้วแบบว่ามันแล้วงาน
ไปผูกแขนคนเรือนเขานะบ่
โดย
โอ้เราต้องผูกบ่ไผก็ต้องไปผูกแม่นบ่
โดย
โดย
อืมแปลว่าบ้านอยู่นี่มีตีกลองตีอันนั้นเนาะ
มี
เขาเจ้าพังบ่หรือเขาเจ้าจูดอยู่พี่ขออนุญาตนำ
พังพัง
พังเบิดบ่
พังหมดเลย
อืม
แต่แบบละเทิงน่ะมันบ่เคยจูด
บ่เคยเนาะ
โดย
อยู่ทางอันบ้านพรนั่นทันสมัยแล้วนี่เขาเจ้าจูดแล้วแล้วเทิงอะ
อ่า
เขาเจ้าเริ่มพังมันเริ่มบ่มีบ่อนพังแล้ว
โดยตอนนี้บ่บ่มีดอกมีแต่จูดมีแต่พังเอาจูดบ่ได้
จูดบ่ได้บ่
คลำเขาว่า
คลำเนาะ
โดย
อืมบัดว่าเริ่มพัฒนาไปพัฒนาไปบัดดนๆก็สิคันแม่นแบบสิว่าดนๆไปเขาเจ้าก็อาจจะเปลี่ยนไปนะพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ยังเขาเจ้ายังยึดถือฮีตเก่าอยู่เนาะ
โดย
อืมอือๆๆเออเพิ่นบ่มีรถคันมีรถนี่ไปขายแล้วแต่เช้านี้เนาะ
<laughs> ไปขายแล้ว
เออบ่ได้อยู่แล้วหักดุเนาะเจ้าสองคนก็ดุอีหลีเนาะ
ไปหาหน่อไม้คุมื้อ
การมาลูกก็เขามั่งแล้วลูกมันเทื่อก็เข้าก็ยังจะหมดแล้วเนี่ยก็มีแต่
ข้าวกินก็ยังหมดแล้ว ก็เลยว่าต้องดิ้นรนไปต่อ
โดย โดย
เอออดเอาอีกหน่อยหนึ่งอดเอาอีกหน้อยเดียว
เขาแต่เจ้าเอามาให้เขาน่ะก็หมดแล้ว
หานขายหน่อไม้ตลาด
หมดแล้วบ่
ก็จะหมดแล้วเอามาจนน้อยจะหมดเออ
ไปหาเงิน 200,000 นั่นไปปั่นให้น้องผู้ละ20,000และเหลือแต่นั้นไปซื้อข้าวซื้อนัว
อืม
แบบเขาก็
มันแม่นี่เด้สามีข้าวกินอยู่บ่แม่ แม่เรือนแม่บ่เนี่ย
มี
โดย
เออ
โอ้ยเราเออแม่เฒ่าบ่นี่บ่
โดย
แม่ของแม่บ่
แม่ของข้อย
เอ้าแล้วผู้หนึ่ง
ขอโทษด้วย
แม่ของเจ้า แล้ว
เออแม่
โดย
แม่ของ
ตัวนี้ แม่ตัวนี้เป็นแม่แม่ข้อย
โอ้เบิ่งๆๆเป็นแม่ของแม่เจ้า
โดย
เออข้อยก็ว่าอยู่มื้อน่ะข้อยเห็นแม่เจ้าอยู่ยืนคุยกับเราอยู่
อืม
เป็นแม่ของแม่เนาะ
โดย
แต่หูหนวกละเพิ่น
อายุหลายเด้อเด้ข้อยเบิ่งน่ะ
เรา
เออ
เราบ่ได้ยินหยังเลยเด้
มันเป็นร้อยพู้นจักนี่
บ่
ฮะอายุแม่เจ้าก็ระดับ5-60แล้วได้แล้วนะแม่เฒ่าอีกแม่ของแม่เจ้าอีกบัดนี้
โดย
เราบ่ได้ยินหยังเลยแต่ว่า
เออ บ่เออระดับ8-90พู้นแหละบ่รูดแหละ
เอ้ยสำนั่นแหละ
อืมเราบ่ได้ยินหยังเลยเนาะ
บ่ยินเลย
อืมอือๆยืมรถเขาหลายเขาบ่ฮ้ายไว้น้องสิบ่แบบ
ยันเขาหายเนาะ
สิบ่ฮ้ายกระจอกกระแจกบ่
บ่แบบ
แบบเราอยากไปงานผัวเราว่าย่านเขาลักรถแล้วปะอยู่นี่เราก็ไปหาหน่อไม้
เอาไว้เอาไว้ให้อ้าย
ปะเนาะ
เบิ่งแบบนั้น
อืม
แล้วค่อยว่าว่าคันให้ค่อยเบิ่งนะค่อยจะไปหอกหน่อไม้บางเทื่อจะไปขายอยู่เวียดบ่มีข้าวกินน้องว่าโอ้ยค่อยสิส่งให้เจ้าเงินก็บ่ได้ แต่ว่าเจ้าซื้อรถแน่คันเฮามา
โอ้คันคันแบบว่าเราเราอันนั้นเนาะ
โดย
อืมบัดนี้สิบ่คันสมมุติว่า เอาไปนี่ยางรถรั่วยางรถเพจั่งซี้สิบ่ผิดใจกับน้องบ่
บ่มีติดตามซุมเฮานี่เฮาใช้เอง
คันรถเพ แล้วค่อยแป้งก็ว่าคันมีเงิน
อืม
เออคันค่อยมีเงินค่อยแปลงค่อยว่า
ก็ให้แป้งคันเพบ่แนวใดนี่
แปลกอะเนาะ
โดย
น้องก็บ่ว่าย้านย้านครอบครัวเขาเลยว่าเนาะ
นั้นน่ะเออผัวเราก็น้องผัวน้องก็ว่าว่าเอออายเอ้ยเจ้าถือรถคันใดก็คันยางหัวยางนั้นทั่วน้ำหมอกน้ำมันก็เจ้าเจ้าไปหาเองเด้อเงินใส่น้ำหมอกน้ำมันโดยว่า
อืมแบบนั้นเนาะ
โดย
อ๋อฮักเอ้าไผโทรมาบัดนี้อิหยังอ่าพี่น้องเอ้ยบางหั้นนี่
อายเอ้ย
รถรถเบิดเบิดเบิดแบตพี่น้องเอ้ยเนาะรถอ่าแบตเตอรี่เบิดแบตเตอรี่อ่อนพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยว่าโทรหาเราพี่น้องเอ้ยให้เรานี่
ไป
แล่นลงไปเบิ่งให้แต่ว่าเราอยู่ไกลเลยคือสิบ่ได้ลงไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะอืมเฮ็ดได้ว่าเอ้าคันซั้นก็เดี๋ยวบัดแล้วจั่งสิมาแวะเพิ่นใหม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว Billy ขอไปเคลียร์เรื่องรถก่อนพี่น้องเอ้ยรถเพิ่นเสียอยู่ลุ่มพู้นอ่าเดี๋ยว Billy ต้องโทรให้ผู้นั้นผู้นี้ไปเบิ่งก่อนว่ามันเป็นแบบใดหม้อไฟเบิดบ่หรือหยังเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้
อืม
Billy ขอลาโทรไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะติดตามแต่เบิ่ง EP ต่อไปเด้อ
อ่าสวัสด
สำบายดีพี่น้อง.
ี